สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาทำ ล้อหลักซีกหน้านะครับ อย่างแรกเลย สเก็ตวงกลมออกมานะครับ ขนาด 8 มิลลิเมตรนะครับ ครับร้อยต่อมาเราก็ extrude มันออกมานะครับ extrude มันออกมา 4 มิลนะครับ ครับ ต่อมาเราก็มาสร้างแผนนะครับ สร้างแผนไปที่เลือกตัวนี้ front plane ระยะห่าง 5 มิลลิเมตร แล้วกลับด้านมันนะครับ โอเคครับถูกครับผม ต่อมาเราก็ sketch plane มาตรงนี้นะครับ sketch plane ตรงนี้นะครับ เรียบร้อยแล้วเราก็ revolve มัน ออกมานี่นะครับ ตามนี้ ร้อยครับ เสร็จ แล้วก็ สเก็ตมันออกมาอีกครับ สเก็ตวงกลม ขนาด 20 มิลลิเมตรนะครับ โอเคครับ ครับ แล้วเราก็
ลอง assembly
extrude มันออกมา 2 มิลลิเมตรครับ ร้อยต่อมานะครับ ตรงนี้ไม่ต้อง แล้วก็ extrude cut เอา วาดวงกลม 7 มิลลิเมตรตรงนี้นะครับ แล้วก็ extrude cut มันออกมาครับ ขนาด 4 มิลลิเมตรครับ เรียบร้อยครับ แล้วก็ สร้างสี่เหลี่ยมเล็กๆข้างบนนะครับขนาด 8x8 ครับ แล้วก็ extrude มันออกมา 0.3 มิลนะครับ
มันหมุนมันยังไงวะลืมแล้วว่ะ
ต่อมาเราก็มา
จะหมุนให้เฮียนี่อยู่แนวตั้งอ่ะ
เราก็
คลิกขวาที่ชิ้นงาน
ต่อมาเราก็
ไม่
คลิก
extrude มันออกมานะครับ เอ้ยไม่ใช่ดิต่อมาเราก็มา circle pattern มัน
คลิก
นี่ครับที่ exit 1นี่ครับ 20 อัน
ก็คือของเรา
นี่ครับ ถูกครับผม
ก็คือของเอง
ต่อมาเราก็มาสร้างสี่เหลี่ยมเล็กๆข้างล่างครับขนาดเท่ากันครับ8 x 8 0.8 คูณ 0.8 แล้วก็ extrude มันออกมา 0.3 มิลครับ แล้วเราก็มา circle pattern มัน อันนี้เอา 9 อันนะครับอันนี้เอา exit 1เหมือนเดิมครับ extrude ถูกครับ เรียบร้อยครับเท่านี้ครับขอบคุณครับ